แปด ข้อที่ควรทำหลังตื่นนอนเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ ห้ามเลื่อนนาฬิกาปลุกค่ะ ทุกคนเคยเป็นไหมคะว่าถ้านาฬิกาปลุก เฮ้ย ขอนอนต่ออีกห้านาที สิบนาที สิบห้านาที อ่า ทุกคนน่าจะเคยเป็น เราอาจจะนอนเกิน สิบห้า นาทีนั้นก็ได้นะคะ การเลื่อนนาฬิกาปลุกเป็น เป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อร่างกายเรามากๆเลยอะค่ะ ไม่ดีกับแม้กระทั่งร่างกายแล้วก็นิสัยเรา ไม่งั้นเราก็จะทำกลายเป็น เป็นคนที่เสียนิสัย ผัดวันผัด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 งานไปเรื่อยๆ ไม่เสร็จสักทีอะไรเงี้ย ข้อสองคือเราต้องดื่มน้ำเปล่าหลังตื่นนอนค่ะ มันจะส่งผลดีกับร่างกายเราอย่างไม่น่าเชื่อเลย เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยมีองค์ประกอบของน้ำถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ใน ใน ในสมองเนี่ยก็จะมีน้ำมากถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว น้ำจึงเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ข้อสามค่ะ ออกกำลังกายเบาๆหลังตื่นนอนค่ะ ออกเบาๆสัก สิบห้า นาที สิบ นาที อ่า ข้อสี่ค่ะ อย่าลืมขับถ่ายค่ะ การขับถ่ายนั้นนะเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าเราอ่ะกินอาหารเข้าไป เราก็ต้องขับถ่ายออกมา ไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นของเสียอยู่ในร่างกายเรา ข้อห้าค่ะ กินอาหารเช้า อาหารเช้านั้นมีความสำคัญแล้วก็มีประโยชน์มากนะคะ เพราะว่าเป็นมื้อแรกของวันแล้วก็เป็นพลังงานที่เราจะแบบสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้ ข้อหกค่ะ รับแสงแดดเบาๆ เราต้องออกมารับวิตามินดี เพื่อให้มาช่วยในการเสริมสร้างการทำงานของกระดูกและฟัน ช่วยดูดซึมแคลเซียมและฟอสฟอรัสนะคะ ข้อเจ็ดค่ะ อาบน้ำ รู้สึกไหมคะว่าบางคนที่แบบไม่อาบน้ำในตอนเช้า อ่า เราก็จะแบบ เราอย่าคิดว่าเราอาบแล้วเมื่อคืน แล้วเราจะไม่อาบเมื่อเช้า อ่า เป็นวิธีที่ผิดเลยค่ะ เพราะว่าวันนั้น คือถ้าเราอาบน้ำ เราก็จะแบบมีสมองปลอดโปร่ง บางทีเราอาบน้ำเราจะคิดอะไรได้ในตอนอาบน้ำนะคะ คิดงานได้ คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ได้ ข้อแปดค่ะ ทบทวนตารางงานค่ะ เราก็ต้องมาทบทวนว่าวันวันวันหนึ่งเนี่ย หรือว่าวันพรุ่งนี้เราจะทำอะไร ทุกอย่างข้อมูลเราก็จะได้ชัดเจน ไม่ขาดตกค่ะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ